ถ้าผมไม่อยู่กับพี่ผมขอไม่อยู่ที่ไหนเลยดีกว่าวะ
ไปเถอะวะ
อย่ามาพูดได้ซึ้งเลยวะ
ไม่ได้ซึ้งครับแต่นี้พูดความจริง
ไปหาน้องบัตเตอร์ของเธอเถอะ
เฮ้ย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  ในเกมครับ
feel แบบ VR โซเมื่อก่อนเลยนะ
เออมันเป็นภาพการ์ตูนที่แบบตัดแปะตัดแปะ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 ไอ้เป็นภาพแอนิเมชันอ่ะ
เท่เท่
เดี๋ยวจัด
พี่ตีทำอะไรอยู่อ่ะพี่เลิฟ
เจเนพี่เลฟอ่ะ เชี่ย
พี่เตฟ
กูไม่ใช่แก๊งสามดอนี่นะพี่จันนะ
แล้วพี่ยังงอนผมทำไม
กูไม่มีที20 ขับนี่
ทำไมอ่ะ
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไร
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันเกี่ยวอะไรพี่ไม่อยู่ผมก็ต้องทำงานไหม
เมื่อกี้จะแทงพี่ก๊อตด้วยพี่จอน
ใช่เหรอ
ไม่ได้แทงครับผมหลอกครับแล้วกู
เต้ยมึงก้าวราววะเต้ยมึงก้าวราววะ
ไม่ครับพี่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำ
แล้วมันทำตัวแบบไรใหญ่ๆอ่ะพอมันควักจากสามเสร็จมันขึ้นรถขับออกไปเลย
เออ เฮ้ยไอ้เตฟมึงก็ต้องรู้
ก็ใช่ไงก็เขาจะแทงผมผมก็ต้องขับรถขึ้นแล้วผมก็ไปเลยผมจะไปขายจุด10
แล้วไม่พูดอะไรเลยมันแบบว่าไม่พูดอะไรแบบทำตัวไรใหญ่ๆแบบแต่พี่เอาน้องไปเลยอย่าไปคุยกัน
ไม่ผมจะขายจุด10ก็ผมจะขายจุด10
แต่พี่เอาน้องไปเลย
มันเดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวโอเวอร์มันขาย
ก็ถ้าขายยาสำคัญกว่าก็ไปขายยาดีกว่า
เชี่ย
ก็ไม่ขายแล้วไง
ไม่ขายไปแล้ว
ก็ขายไปแล้วไงครับ ก็ตอนนี้ไม่ทำอะไรแล้วก็จะอยู่กับ
อ๋อขายไปแล้วค่อยสนใจ
เดี๋ยว
พี่แล้วไง
นี้มึงเฟลแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เฟล
เฟี้ยวอะไร
เฮ้ย
แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เฟี้ยวอะไร
คนดังแล้วเป็นคนดังแล้ว
เฟลแล้วเนี่ย
เฟี้ยวอะไรเอาผมเฟี้ยวอะไรผมเฟี้ยวตรงไหน
เดี๋ยวนี้เฟลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเฟลแล้วเนี่ย
ผมเฟี้ยวตรงไหนผมเฟี้ยวตรงไหน
โด
ตรงไหนที่มีคำว่าเฟี้ยวอะตรงไหน
เดี๋ยวนี้คุณสักเต็มแขนแล้วไง
สักตั้งนานแล้วครับพี่ผมไม่รู้
ผมไม่ได้สักเต็มแขนแบบคุณไง
เชี่ยไม่เลยไม่เท่เหรอ
ถูก ผมไม่ได้ขับรถขายยาเป็นแบบคุณไง
เชี่ย
ไม่เกี่ยวเลยพี่
ได้เลยตี
ผมว่าขับไม่เป็นผมว่าขับไม่เป็นผมเพิ่งฝึก
ผมใส่ช้างเท้านี่ผมไม่ใส่ไนกี้นี่ ดูถูกกันไปเถอะดูถูกกันไปเถอะ
แต่ใส่กางเกงเดียวกันครับเผื่อไม่เลย
ดูถูกกันไปเถอะครับดูถูกกันไปเถอะ
แต่ก็กางเกง
ไอ้ของแบรนด์นี่หว่าของแบรนด์เหรอหรือยังไงอ๋อนี่คุณกำลังจะสื่อว่าน้องผมก๊อปคุณหรือเปล่าเฮ้ย
แต่ว่ากางเกงผม
ใช่ดู
ไม่ใช่ครับผมกำลังจะสื่อว่าผมใส่ตามเขาครับ
ไอ้ตีฟ มึงก๊อปเหรอ
นี่อะไรพี่ดูถูกทับถมกันไปเถอะ
ผมกำลังจะสื่อว่าผมใส่ตามพี่ชายสุดที่เลิฟ
ทำไปทำไปทำไปเยอะเว้ยทำไป บางไม่คุยกับมึงคนเดียวไม่พอ
พูดอะไรก็ผิดอะน้องคน
จริงๆมันก็ไม่ถูกเลย
ไอ้น้องคนนี้พูดอะไรก็ผิดอะนะ
กูต้องไม่คุยกับมึงอีกคนปะวะ
จริงๆมันก็ไม่ถูก มันก็ไม่ถูก
แล้วพี่ยังไม่คุยกับผมเรื่องอะไรผมทำอะไรเนี่ย
พี่จอนคิดดูผมบอกให้มันเต้นเพลง Baby Shark ง้อบังมันยังไม่ทำเลย
เออ เออ เชี่ยเดี๋ยวนี้คือสั่งอะไรก็ไม่ทำ
ผมทำให้ก็ได้ผมทำให้ก็ได้
เชี่ยแป๊บเปลี่ยนไป
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ใครทำน้องแซมสุดที่รักลงไอ้เหี้ยเว้ย
ครับคิดเลยไม่เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ถ้าพี่อยากจะดูอ่ะผมทำให้ก็ได้จริง
ไม่ดูไม่ดูไปคุยกับเขาเองไม่รู้ครับผมไม่รู้
ถ้าเกิดแบบพูดขนาดนี้มันเหมือนฝืนอะอย่า
เคลียร์เอง
ไม่ได้ฝืนไม่ได้ฝืนแต่ว่าผมบอกตรงว่าถ้าพี่ทำยังไงก็ได้ให้พี่ให้บางหายงอนนะ
ฝืนอย่า
ผมกับพี่จอยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับผมขอไปกลับไปจุดนั้น
ผมทำได้
<laughs> ผมขอยี่ตรงนี้เคลียร์เองครับเคลียร์กันเองครับเคลียร์เองเลย
อย่าดีกว่าอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าไม่เกี่ยวดีกว่า
อันนี้
ไม่แล้วพี่แต่พี่มีไม่ถ้าพี่ผ่านมากันมาแล้วพี่บอกผมได้ไหมว่าผม
โอ้ยอย่า
ว่าพี่ผ่านมากันได้ยังไง
โอ้โห
บอกเล่า
ความ
ไอสัตว์
ประสบการณ์ได้ไหม
ความจริงใจน้องความจริงใจอ่ะ
มึงเคยเห็น มึงเคย เห็นน้ำตาคนบ้างน้อง
ร้องไห้
น้ำตามึงเคยเห็นไหมน้อง
โอ้โหคือต้องเสียน้ำตาเหรอ
โอ้โหกูบอกให้สะอึกสะอื้นนะกูบอกให้และกูหยอกให้มึงจะรู้สึกทั้งข้างนอกและข้างใน
ไม่คือตอนนี้พี่ผมพูดตรงๆนะผมข้างนอก ผมเริ่มรู้สึกแล้วนี่จริง
เดี๋ยวมึงรู้กูบอกให้เดี๋ยวมึงรู้
ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวมึงก้าวผ่านจุดนี้ไปได้มึงก็เป็นยอดคนเองเว้ย
มึงจะแข็งแกร่งเว้ย ก่อนที่มึงจะก้าวผ่านได้อ่ะ นั่นแหละ
แล้วมึงจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกเว้ย
ถูก มึงก็สงบเสงี่ยมเลยนะกูบอกให้
ๆแต่ผมไม่รู้ว่าผมควรทำไง
มีหรอกวางเขาก็รักมึง
เออจริง
ไม่รักเขาไม่โกรธหรอกเว้ย
ผมก็รักเขาก็ผมก็รักก็ผมก็รักเขาอุ้ย
เขาอาจจะแค่สอนมึงอยู่
ไม่รักอุ๋งอุ๋งหรือเปล่ากูไม่ได้รักบังนะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกไหม อ๋อไม่ใช่
ผมรักบัง
ทำไมเห็น NTR คน25มึงจะไปอยู่คนที่25ของ NTR แล้วเหรอคือเฟลเดี๋ยวนี้เฟลแล้วไง
ผม ไม่ไปพี่ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ
เชี่ย เขาเป็นแบบว่าชายผู้รักสันโดษไอ้ตีฟโนแก๊งขายยา
ใช่
เดี๋ยวนี้ขับรถเก่งแล้วไง
ไม่เก่งฝึกอยู่เลย2
เออ
วันเอง
เฟี้ยวว่ะ เติบโตนี่หว่า ใช่
มันเติบโตแล้วพี่ มันมีแก๊งของมันอยู่ไม่เห็นเหรอ
แก๊งไหน
แก๊ง3ตัว
โอ้ยนะพี่น้องครับมันก็เหมือนกับพี่นี่แหละพี่ก็เป็นพี่ผม
อย่างว่าไม่ซีพี่จอน
อย่างว่าไม่สี เฮ้ยที20นั่นน่ะนายไม่เอาไปทำงานนายเหรอ
ไว้พี่จอนจีบหญิงเก่งๆเข้าคุยกับมันดีกว่าเดี๋ยวไว้เราไปหาวิธีมอสาวเก่งๆไว้คุยกันดีกว่าวะ
เชี่ย
เออพี่ตีฟเคยไปดู
เอ้ย
ผมจีบหญิงไม่เป็นนี่
เหิน พี่ตีฟเคยไปดูเหินผมยัง
ผมไม่ได้เจ้าชู้นี่
นี่เป็นไงเขาไม่เหินไรตี
เย
พี่ตีฟ
มึงมีเหิน
โด
เคยไปดูเหินผมยัง
หรือเปล่าอ่ะมึงมีเหินไหมตีอ่ะมันจะถามแค่นี้
เหิน ไม่เหินนี้เหินนี้พี่หลงให้ผมมาเลย
โอ้เยโด เฮ้ยมึงไม่ต้องมานั่นกูก็ได้กูขับรถไม่เก่งกูเข้าใจจะมา
เป็นไง
ไม่ผมให้จะให้พี่ไปดูว่ามันเฟี้ยวไหม
อะไรมาอวดอะไรอะ ทำไมกูโดนจับบ่อยขาย้ายโดนจับตลอดมึงจะมาอวดอะไรทำไมคือมึงจะไม่โดนจับหรือยังไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมจะให้พี่ไปดูว่ามันเท่ไหม
พี่จอนดูดิแม่งผม
อ่า แล้วเข้าใจน้องกูไม่เท่แค่น้องกูไม่เท่
กูขับรถไม่เป็นนี่
ไม่ได้บอกว่าพี่ไม่เท่แต่ผมจะบอกว่าพี่ไปดูไหมเพราะว่าผมก็เพิ่งฝึกขับไงผมอยากให้พี่ไปดู
กูขายยากี่รอบก็เกมนี่
ผมไม่มันไม่เกี่ยวผมว่าเกมพี่ผมว่าเกม
กูไม่เคยหนีตำรวจรอดนี่
ก็ผมว่าเกมเหมือนกันครับ
ทีนี้แม่งดูถูก
ใครบอกผมไม่เกม
เดี๋ยวนี้ดูถูกกันแล้วอะเริ่มดูถูกกันแล้วอะ
ไม่ได้ถูกผมว่าเกม
เฮ้ยแซมไอ้เหี้ยอย่าเหิมเกิมขนาดนั้นน้องไอ้เหี้ย
ผมว่าเกมพี่ผมว่าเกม
มึงจะเอาความสามารถมึงมาเกทับทำไมวะ กูไม่มีความสามารถแบบมึงนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมก็เกมพี่ล่าสุดผมเพิ่งเกมจบแคปเองเมื่อกี้
นี่คือมึงจะบอกมึงเกมจบแคปคือมึงจะเกมน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยทำงาน
อ๋อคือจะบอกว่ามึงทำงาน มึงบอกว่ากูยืนเฉยๆยืนกระดาษเขียวมันไม่ทำอะไรไม่ทำสติอะไรเลย
มึงจะบอกพวกกูไม่ทำงานเลย ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
คือมึงจะบอกว่ามึงทั้งขายยาโดกแคปซูล
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดอย่างงี้ก็ไม่ถูกนะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไอ้เหี้ยแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยรำคาญแฮะ
ใช่ดิมึงมีที่20ขับแล้วนี่
เออ
ออกของพี่หลงครับเผื่อไม่รู้นะ
โอ้ยเฮียพี่ล้างมืออยู่แล้วพี่ล้างมืออยู่แล้วโธ่
มึงเติบโตแล้วนี่เป็นชื่อมึงแล้วนี่มึงเติบโตแล้วนี่
เอออีกนิดนึงนะโอนให้มึงละ
เดี๋ยว
โอนแล้วเมื่อกี้เห็นเบิกอยู่นี่
ไม่ใช่ก็มันขับเข้ามือคันนี้มันก็เลยอยาก
เบิก
อ๋อโอเคก็เข้าใจครับเขาโอเคครับ
มาขับเองเลยเมื่อกี้เบิกเองแล้วพี่จอมเบิกเองแล้วรถมันแล้ว
มันขับเข้ามือไงพี่มันขับดี
ไม่ได้ว่าอะไร อ๋อ
มันขับเข้ามือกว่า i8 นี่
อ๋อเลือกเดี๋ยวเอ้
คัน
อ๋อไอ้
ยเขาจะบอกว่าเขาเลือกรถได้เลยตามใจชอบแล้วแต่อารมณ์
ไม่
ที่กูจะ
เขาเลย
ได้เลือกรถตามใจชอบ
เที่ยวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวนี้มึงขับซุปเปอร์คาร์2คันได้แล้วนี่
ไม่ได้เลือก ผมจะบอกว่าถ้าไม่ใช่คันนี้ผมก็ไม่รอดครับ
มึงเบาๆดิ
อ๋อคือเดี๋ยวนี้กูจะขับ i8 หรือ T20 ก็ได้มึงมีเปล่าจะถามมึงมีขับหรือเปล่าประมาณนั้นน่ะ
ไม่ใช่ ผมจะบอกว่าถ้าไม่ใช่คันรถพรมแดงผมก็ไม่รอดเข้าใจไหม
ลิงนี่กูขับรถ3,500อยู่นี่
เอ้ยไม่เอาดิไม่เอาเดี๋ยว
อย่างว่านะพี่จอนเราไม่ซีแล้ว
อย่างว่าไม่ซีถูก
ไม่สีเลยพวกพี่แม่งสีผมสุดละ
ไม่ขายยาเหรอน้องเดี๋ยวโอเวอร์แย่งขายนะเว้ย
อะไรนะพี่ขายได้จุด10
โอ้จิตโดคือดี
เชี่ย เขาจะบอกว่าเขาขายในจุดใหญ่ไอ้ตีฟแค่นั้นโดนตำรวจไล่เยอะ
โอเค ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
้ ย ผมยอมผมนับถือพี่แล้วโถ
ไม่ใช่ผมขายมันขายไอ้นี่มันขายไม่ผมไม่รู้จุดไงขายไปปกติอะ
พี่ไม่ต้อง พี่ ไม่ต้องพูดกับถึงผมขนาดนี้ก็ได้โอ้โห อย่ารู้สึกผิดเลย
ไอ้แค่การล่าสัตว์กูแม่งดูง่อยไปเลยว่ะ
อย่างว่าน่าจะเข้าอินเดียได้ไง
ไม่ ไม่ได้จะเข้าเลยพี่
เนี่ยแหละพี่จอนมันไปเถอะไปเติ
อ๋อไอ้แค่จะอยากยืนแรงหนึ่งเฮ้ยอย่าพอใจ
บโตในทางของน้องเถอะวะ
ผมไม่ได้จะเข้าผมไม่ได้จะเข้า
ถ้าน้องจะเติบโตพวกพี่ไม่ล้างไว้หรอกน้องไปเถอะวะ
ผมไม่เข้าผมไม่เข้าผมไม่เข้าก็ผมก็บอกพี่อยู่ว่าผมไม่เข้า
น้องไปเลือกเส้นทางที่น้องจะเดินเถอะวะ
ผมไม่เข้าครับผมไม่เข้า
เฮียอีกา
ผมไม่เข้า
เอ๊ะเขาอยู่แลนแดงนะเว้ยไม่ใช่แลนเขียว
แต่ผมไม่เข้าไงครับผมก็พูดอยู่ว่าผมไม่เข้า
เอ๊ะตีน้องเสียเริ่มไม่พอใจแล้วว่ะผมว่าไง
พอใจผมปกติผมปกติ
นี่แหละพี่นี่มันรุ่นใหญ่เรา อยู่เราแค่ที่สองไงพี่จอน ถูกปะล่ะ
เอ้ยอย่าพูดดีก็ตัวเอง
เราเป็นพวกขี้แพ้
แล้วผมไปอยู่ไหนพี่ผมก็อยู่กับพวกพี่พี่ให้ผมไปอยู่ไหนวะ
เนี่ยเลยว่าอย่าลดตัวมาอยู่พวกผมเลย
NTR เขามีบ้านนะเว้ย
แล้วไง
ไปอยู่บ้านเถอะวะ
แล้วไง
ไปเถอะรูปหล่อ
เฮ้ย
คนมีบ้านเขารอนาน
แก๊งใหญ่เขารออยู่ถูก
กาลาเขียวมันร้อนมันไม่มีที่คมแบบว่าที่กันแดดหรอก
ชอบครับแดดแดดร้อนๆนะผมชอบ
ในบ้านมันมีโซฟา
ชอบนักแล ผมชอบนักแล
กลับไปดูหญิงที่พาไปดูในบ้านเถอะวะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไปเยอะ
จริง ทั้งรูปร่างและหน้าตา
ถูก
ถ้าผมไม่อยู่กับพวกพี่ผมขอไม่อยู่ที่ไหนเลยดีกว่าวะ
ไปเถอะวะ
อย่ามาพูดได้ซึ้งเลยวะ
ไม่ได้ซึ้งครับแต่นี่พูดความจริง
ไปหาน้องบัตเตอร์ของเธอเถอะ
เฮ้ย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  ในเกมครับ
อ๋ออ๋อเอาในเกมไงเป็นไรอะในเกมมันชื่อบัตเตอร์เหรอ
เอา ในเกมบัตเตอร์ทำไม
ไม่มีครับไม่มีครับในเกม
มีมึงรู้ได้ไงอ่ะมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ที่เจอมาไม่เคยมีเลยผมไม่เคยมีนะ
อ๋อคือจะบอกว่าเจอหญิงมานะไม่ท้วนไอ้ตีฟไอ้เหี้ย
ไม่แต่พี่เป็นคนบอกว่าไปหาน้องบัตเตอร์ผมไม่เคยมีเลยครับคนที่คุยชื่อบัตเตอร์อ่ะ
ตีฟ ไม่เอาดีกว่าตีฟ ตีฟ จบแล้วตีฟ
ไม่บอกว่าไปหาคนชื่อบัตเตอร์ให้หน่อยเคยเจอ
จบแล้ว ตีฟ
อ๋อ
เนี่ยแหละมันขึ้นเสียงแล้วเรื่องเมื่อกี้พี่จอนดีมัน
ไม่ได้ขึ้นเสียงก็พี่บอกผมว่าให้ไปหาน้องบัตเตอร์
ขึ้นเสียงเฉยเลยอ่ะ
จบแล้วจบแล้วงี้
ของเถอะของมึงเถอะ ผมไม่มีเลยครับน้องบัตเตอร์ในประเทศเนี่ยผมไม่เคยคุยเลย
เถียงแล้วไงเดี๋ยวนี้เถียงเล่า
เชี่ยเป็นไปเยอะ
ไม่ได้เถียงผมไม่ได้เถียงผมแค่อธิบาย
จริง
เอ้ยเข้าใจ โธ่
ผมก็อธิบายให้พี่ฟัง
โธ่
พี่ไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกมาเดี๋ยวผมอธิบายให้นี่
โธ่
โหดูมันพูดอะไรไม่เข้าใจเฮียอะไรก็บอกมาดูมันพูดดิพี่จอน
เฮ้ยไอ้แต้มไอ้เหี้ย
ผมบอกว่าพี่ไม่เข้าใจที่ตรงไหนบอกมาครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ครับ
ประชด
ไม่ได้ประชดครับพี่ครับ ผม พูดอย่างนี้ปกติอยู่แล้วป่าวะ
พี่จอนประชดปะเมื่อกี้
จะมาเชื่ออะไรวะ
ทำเสียงนั่นใส่ทำเสียงพี่อูใส่เฉยเลยนะครับพี่ครับเฉยเลยเมื่อกี้ดูดิ
เชี่ย
แม่ล้อเลียนพี่อูเป็นต่อ
เกินไป
ล้อเลียนพี่อูเป็นต่อมือเล่นไอ้แซมเล่นไม่รู้รุ่นนะหลายรอบแล้ว
เกินไปนะเว้ย เกินไปนะเว้ย เกินไปนะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็ปกติผมก็พูดอย่างนี้อยู่
มึง
ก็เอา
แล้วปกติ
เดี๋ยวดูเลย
เขามาล้อเลียนไอ้เหี้ย
แล้วกูกับพี่จอยเป็น FC พี่อูเป็นต่อด้วยมึงเล่นอะไรให้รู้รุ่นหน่อย
เออ
ขอโทษขอโทษพี่
พี่อูเขาไม่ชอบ
เหี้ย ติดตลกนะมึงอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ติดตลกก็ผมก็บอกความจริง
แล้วมึงดูด้วยมึงกับพี่อู๊ดพี่อู๊ดเขารุ่นไหนมึงรุ่นไหน
เออรุ่นใหญ่โหรุ่นใหญ่พวกกูอีกรุ่นใหญ่กว่าบังอีกโอ้โหเล่นอย่างนี้ค่าบวกกัน
มึงดูพี่อู๊ดเขาด้วยไอ้แซม
ไอ้เหี้ย
มึงหลายรอบแล้ว
แล้วเมื่อไหร่บางจะมา
เอ้ยทำไมอ่ะถามหาบังทำไมเออ
วันนี้ไม่มาแล้วเขาไม่อยากเจอ
คิดถึง
ยังมาคืนเนี้ยไปหาตามหาเอาเองเลย
โอ้ เหี้ยเก็บไปคิดถึงหญิงดีกว่า
ไม่มีแล้วหญิงอ่ะหญิงอะไรอ่ะ
คืนนี้จะงอปะคืนนี้จะงอปะ
ผมรอมานานแล้ว
น้อยยากนะกูบอกก่อนมึงเตรียมคำพูดอย่าสวยหรูนะกูบอกก่อนคำพูดมึงสวยหรู
ไม่สวยหรูอะผมพูดตรงๆเลย
นี่
ผมก็พูดไปตรงผมไม่มีสคริปต์ครับ
ไอ้มีใครไม่คุยกับมึงบ้างมีใครไม่คุยกับบ้างไหนลองบอก
ตอนนี้มีพี่เฉินกับบัง
อุ้ย
ตัวแน่นๆทั้งนั้น
สวัสดีครับมาจากไหนกันเนี่ยสวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
ที่จริงเราไม่น่าคุยมาเลยนะเว้ยนะ
แล้วถ้าพี่ไม่คุยกับผมแล้วผมจะคุยกับใคร
ครับ
เฮ้ยมึงมีพี่รักอยู่แล้วโอ้โหเรื่องไงเรื่องพี่รักมึงไง
โดนโถมบอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่พี่ก็ต้องคุยกับผมด้วยสิ
เต้นดูดิ
ผมทำอะไรพี่งอนอีกอ่ะผมไม่
ดูดิดูดิ
มีโดน
ได้ทำอะไรพี่
ดูดิ
บุกเหรอ
งอนเลยผมก็อยู่ของผมอย่างนี้ปกติ
ดีขอหัวใจหน่อย
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
คนดูส่งหัวใจให้เขาหน่อยสิ โอ้ยโดนโถมเหรอ
เฟี้ยวว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฟี้ยวว่ะ
Everything you know is in your mind.